สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็ค่ำแลงวันที่ 31 ธันวา 63 ค่ะ วันสิ้นปีแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ผ่านมาแล้ว 365 วันค่ะ สิ้นปีแล้วค่ะ มื้ออื่นก็เป็นวันที่ 1 ค่ะ ธันวา โอ้ วันที่ 1 มกรา 63 ค่ะ 64 ค่ะ วันที่ 1 มกรา 64 ค่ะ มื้ออื่นนะคะ เป็นวันปีใหม่แล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันปีใหม่แล้ว อันนี้คือบรรยากาศปีเก่านะคะ นี่ 63 ค่ะ ถ่ายบรรยากาศปีเก่าให้เบิ่งค่ะ 63 นะคะ บรรยากาศปี 63 นะคะ ผ่านไปแล้วค่ะ อีกสัก 6 ชั่วโมงก็จะเป็นปีใหม่แล้วค่ะ 6 ชั่วโมงก็จะเป็นวันที่ 1 มกรา 64 แล้วค่ะ ชมบรรยากาศรอบท้องทุ่งนา ลมพัดเย็นๆ มาเดินเล่นกลางทุ่งนา ลมพัดเย็นๆ มาเดินเล่นกลางทุ่งนา ลมพัดเย็นค่ะ อันนี้คือบรรยากาศปี 63 นะคะ นี่ บรรยากาศปี 63 ค่ะ พอเป็นปี 64 แล้วบรรยากาศจะเป็นแบบใด จะถ่ายอีกให้เบิ่งเทื่อหนึ่งนะคะ ถึงกาลเวลาผ่านไป มาแล้ว บรรยากาศยามแลง วันสุดท้ายของปี 31 ธันวา 63 สุดท้ายของปีนะคะ ธันวานี้ อากาศเย็นนะคะ หนาวค่ะ ถ้าเบิ่งนะคะ ปีหน้า วันที่ 31 ธันวา 64 มันจะเป็นแบบใด อันนี้ 31 ธันวา 63 ค่ะ อากาศหนาวหนาวค่ะ เย็นเย็นค่ะ ลมพัดเย็นอ่ะ บ่อาบน้ำเลย มันหนาวเนาะ ควายจนบ่อาบน้ำเลย มันหนาวว่าซั่น พาเมือเลยแต่ควายก็ดี มันหนาวเกิน เออ ควายหนาว บ่อาบน้ำ ควายมันหนาว มันบ่อาบน้ำพอดี เย็นเท่าใดมื้อนี้ฮะ 31 ธันวาเย็นขนาด สิ้นปีหนาวขนาดเลย อากาศหนาว อากาศเย็น บ่ฮอดอาบน้ำเลยควาย มันหนาวว่าซั่น ควายหนาว ควายพาเมือเลย ข่อยบ่อาบน้ำ ย่างมาบ่วุด ย่างมาหลุดๆ เลย พุ้นมันหนาว ลมพัดจนพุ้นนะ จนกล้องตีง ลมพัดขนาด ลมมันแรง มุ่นกุบแล่นแล้วพุ้น แล่นเข้าบ้านแล้วพุ้น โอ้โห มุ่นขนาดเลยพุ้น หนาวเกิน หนาวหลาย อันนี้ก็ได้ขึ้นเมือก่อนละ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า พบกันค่ะปีหน้าค่ะ มื้ออื่นค่ะ 64 ค่ะ โชคดีจะเป็นของทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ